สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง น่ารัก อะไร อาบน้ำเสร็จ ตัดผมใหม่พี่น้อง อ้างทรงผมใหม่พี่น้อง มีพี่น้องแนะนำมาว่า ผมเจ้ายาวหลายแล้วเด้อ บ่าวเพชร มาหาตัดแนวผู้ฮ้ายครับ ผู้ฮ้ายแล้วอย่าเฮ็ดผู้ฮ้ายตื่มหลาย มันปึกซึกอยู่ว่าซั่น โอเค ตัดแล้ว สาวมนตัดให้พี่น้อง เนี่ยสุดที่รักข่อยตัดให้ นี่ล่ะข้อดีของนางมน เฮ็ดให้ข่อยประหยัดเงินไปตัดอยู่ร้านเป็นร้อยพี่น้องเอ้ย คันไปตัดอยู่ร้านนี่ก็เป็นร้อยเหมือนเด้นี่ ซุมื้อนี้บ่รู้ว่าหัวตัดผมผู้ชายหัวหนึ่งเท่าไหร่เนาะ แต่ละร้านมันก็สิราคาบ่เท่ากัน อาบน้ำแล้วมันห้าวหน้าพี่น้อง ทาครีมพร พูดคุยกันยามเช้า อ้างทรงผมใหม่ ข่อยตัดสั้นเนี่ย เพราะว่าหัวข่อยตรงนี้มันล้านหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ผมมันบ่ มันเดินหมดแล้ว ก็เลยบอกน้องมนต์เอาสั้นๆเลย มีแฮงหัวยามฮ้อน นี่บ่าวเพชรก็จะมาตอบคอมเมนต์คือเก่านะพี่น้องเอ้ย ทายานี่ไปนำ ยาโรคเกาต์ข่อยบ่ได้โฆษณาขายให้เพิ่นเด้อ ข่อยซื้อมาใช้มันดี บอกกันต่อ ผู้ใดเป็นเกาต์เป็นหยังก็ซื้อมาใช้ได้ ปวดตรงไหนทาตรงนั้น บ่าวเพชรส่วนมากบ่าวเพชรสิปวดอันนิ้วโป้ นิ้วโป้ขวา ก็เลยซื้อมาไว้ประจำเลย มีพี่น้องถามอยู่ว่า แต่ว่าเจ้าเป็นเกาต์ เจ้าก็กินยอดผัก กินเนื้อดิบ กินกุ้ง กินหอย กินปูได้ กินหน่อไม้ได้
ผู้ใดมาบีบแตรแปลกๆ
กินได้ แต่เฮาก็เจ้ามาส่งวัสดุ พัสดุ
ส่งพัสดุบีบขนาดนี้เลย
เอ้า บ่มีคนออกไปหาเราเด้ บ้านใดหลังใดบ่แล้วบ่รู้ แล้วก็ทาคู่มือพี่น้องเลย
แล้วว่าซุมนี้มาก่อกวน สิได้แจ้งตำรวจเนาะ เสียเวลาด่ามันเอาเงิน
ทางแม่มันเนาะพี่น้อง มันมาในกระทางแม่มัน แจ้งตำรวจรถมัน มันมาจั่งซี้พี่น้อง คอมเมนต์นี่เนาะ มันว่า อยากเจอคนดังมุกดาหาร คนดังมุกดาหารเพิ่นนะ เพิ่นไปคอมเมนต์ บ่ว่าข่อยสิลงไปช่องทางใดก็แล้วแต่ ทางติ๊กต็อก ทางเฟซ ทางยูทูบ นำเข้าไปหมด ที่ไปสร้าง ไปเว้าไปว่าให้หมู่ข่อยว่าหมู่ข่อยนี่เป็นคนดัง คนดังในด้านไม่ดีนะ เพิ่นว่า มันคันเว้าเทื่อเดียวก็บ่ได้ว่าดอก เว้าเป็น 10 เป็น 20 คนคนเดียวนี่เป็น 10 แล้วพี่น้อง แล้วก็หมู่เพิ่นอีกสองสามคน สองคนสามคนก็ต่อกันเป็น 40-50 ข้อยเลยเอาหัวมันออกเลย ความหมายเพิ่นว่าข่อยกับน้องมนต์นี่เป็นคนดัง เป็นคนดังมุกดาหาร ไปไหนมาไหนก็ผิดกับคน พี่น้องกินข้าวไปนำมาทีนี้ ข้อยกินไข่นำลูกข้อยนี่แหละ
น้องมะนาวจะไปโรงเรียน
บ่มีแฮงกิ้งหรือ
บ่มีเงินค่าน้ำมันรถไปส่งลูกไปโรงเรียนมื้อนี้ค่ะ หาเงินเติมน้ำมันรถบ่ได้ เลยบ่ไป
นักเขากินต้มไข่
แต่เขากินกับต้มไข่
เอามาเลยว่าวันนี้ต่อไปเนี่ย เพิ่นว่าข้อยกับน้องมนต์นี่ ถ้าเจอหน้าอยู่ไสสิตบ เพิ่นว่านะพี่น้อง หรือไม่ก็ท้าตบอยู่หม่องใดก็ได้ กูพร้อม กูไม่รุมหรอก กูจะเดี่ยวๆ กับมึงอิหยังเพิ่นว่าไป โอ้ย กูเป็นหมาเนาะ คันสิเว้า มึงก็ไปหาตบตีกับหมาโลดแหละ กูเป็นคนกูมีความคิดความพร้อม จำเป็นหยังกูจั่งไปแลกกับคนสิ้นคิดแบบมึงน่ะ คนมันมีหัวนอนปลายตีนแบบมึงน่ะมาพิมพ์แบบนี้ คนมาพ่อแม่บ่อบรมก็สิว่าได้ หรือว่าเพิ่นอบรมอยู่หั้นนะพี่น้อง แต่เจ้าของบ่จัก ท้าตีท้าต่อยชาวบ้าน เว้าไปด้วยที่ว่าถ้ากูเจอมึงอยู่ที่ไหน มึงเป็นคนดัง กูเจอมึง กูจะนัดมึงต่อยตี ว่าซั่นเพิ่นว่า หรือว่าจะตีตรงไหนก็ได้ ส่วนว่า หรือว่ามึงจะไปตีตรงอันหน้าตลาดอันนั้นนี่ยังก่อน ข้อยก็บ่อยากเขาเอ่ยชื่อตลาด มันเสื่อมเสียของเพิ่นพี่น้อง ตีหน้าตลาดก็ได้เพิ่นว่า ป้า มาสร้างว่า ตามไปตบอยู่หน้าตลาดคนหลายๆ
กูฮู้แล้ว กูสิตีกับมึงอยู่ไส เจ้าอยากฮู้บ่
ใช่ไหม
ตีอยู่เมรุ ยัดมันเข้าเมรุมันก็เผาเลย
ก็เลยอยากตอบว่า เป็นหยังไงชีวิตกูต้องสิมาหาเสียเวลากับมึงนะ ชีวิตกูต้องสิมายุ่งกับคนแบบสูนะ เอาง่ายๆ สูอยากตบอยากตี สูก็ไปหาตีมวยพุ้นเด้ มันจั่งได้เงิน
ไปตีกับตระกูลมึงพุ้น
เออ ไปตีกับครอบครัวทุกคน
ไปกัดกันกับครอบครัวสูเองพุ้น
เขาบอกได้ในมาชวนตู่หรือว่านัดมาเลยเพิ่นว่า
กูสินัดให้หยังล่ะ กูบ่ได้ฮู้จักมึง
แม่น
นัดก็อยากนัดกันเอาโรงพักบ่ล่ะ
ยังผู้ใดสิไป โบราณมันก็บอกให้ใช้กำลังเหมือนหมา ใช้ปัญญาเหมือนคน ทุกคนยังได้เรียนมาอยู่
คนแบบสูน่ะบ่ต้องใช้กำลังหรอก
มาหาอันเว้าไปแล้วที่ค่อยเดียว
แค้นคนจนสิมาตบมาตีเขา เขาไปยุ่งกับตัวเองใครก่อน ใครตัวมีแต่ตัวเองมายุ่งกับเขาก่อน
รู้แค่นี้ เว้าไปเว้ามา ใจร้ายเขาว่าพวกมึงเป็นคนดังใช่ไหม
มันก็ดัง
แพร่ความดังให้มึง มันว่า กูจะเอารูปมึงไปติดไว้ตามเสาไฟ ตามสถานที่ต่างๆ
โอ้ย เฮ็ดก่อนเถาะ อย่าพามาโม้ กูเห็นมึงเว้ามานี่เดือนหนึ่งแล้ว ปีหนึ่งแล้ว
แล้วการจะนำคลิปมึงไปเผยแผ่ตามเพจต่างๆ มา
เออ เอาไปเผยโลด กูสิได้ดังกว่าเก่า
โอ้ กูจะบอกให้เลย
กูเห็นซุเผยฮอดเพจดังกูตัวกูนะ กูคือบ่เห็นดังวะ คือดังบ่เห็นพออยู่นี่ เพจดังๆ คือเอาไปหมดแล้ว ยัดเยียดความผิดให้ครอบครัวกูนะ
ให้เว้าซื่อซะเด้อพี่น้อง อันนี้ข้อยบ่ได้ภาพรวมเลย สำหรับพี่น้องข้อยก็เว้าผมครับ ม่วนๆ คือเก่าน่ะ เจ้าก็เว้ากูมึง เฉพาะคนที่มันพิมพ์มาเว้าใส่ครอบครัวข้อยเด้อพี่น้อง
นั่งดีๆ ลูก นั่งดีๆ
คิดเบิ่งเนาะ ถ้าตบตีบ่พอ สิเอารูปเอาหยังไปแปะนำเสาไฟ แล้วก็สิเอาคลิปหาเผยแพร่ต่างๆ แล้วก็สิแจ้งหน่วยงานต่างๆ ก็สิบอกมาเลยว่า ย้อนพวกสูมาก่อกวนผู้ข่อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาก่อกวนซุมครอบครัวผู้ข่อย ข้อยก็เลยต้องไปแจ้ง ตม. ข้อยก็บอกเพิ่นไว้แล้วว่า ถ้ามีคนมาโทรก่อกวนก็คือเขาก่อกวนเด้อ ผมบ่ได้มีหยัง ตำรวจตรวจสอบได้ กะคนระดับตำรวจเจ้าหน้าที่เมืองไทยเพิ่นเก่งส่ำใด เพิ่นก็ซ่อมเบิ่งผู้ข่อยว่า เออ เขาก็แค่ไปหาถ่ายคลิปตามสถานที่ต่างๆ แต่ข้อยเฮ็ดผิดกฎหมายเนี่ยก็ถูกจับแล้วพี่น้อง ให้พวกเจ้ามองซั่นนะเนาะ ทุกสิ่งอย่างมันบ่มีผู้ใดอยู่เหนือกฎหมายดอก เอาเป็นว่าบ่ต้องมาตัดสินข่อย ผู้เจ้าบ่ต้องมาคอมเมนต์ตัดสินข่อยกับน้องมนต์ดอก ถ้าผู้ข่อยผิดกฎหมายตำรวจเขาก็ตัดสินเอง กฎหมายมีไว้คุ้มครองคน อย่าสักแต่สิเว้าเอามัน ผู้ใดเว้าก็เว้าต่อๆ กัน บ่ต้องเว้า บ่มีผู้ใดอยู่เหนือกฎหมายได้ ถ้าเป็นอย่างที่คนคอมเมนต์ด่าว่าให้ถูกจับแล้ว ให้กฎหมายตัดสิน บ่แม่นผู้เจ้ามาตัดสิน บ่แม่นผู้มาคอมเมนต์ตัดสินเอง อันเว้าใส่ร้ายใส่ไฟไปทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้องเอ้ย แต่คนเฮามันก็ค่อยก็เรื่องเว้าได้ก็เว้าได้ เรื่องเว้าบ่ได้เฮาก็บ่เว้าเนาะ รู้ๆ กัน เอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆ เขาก็บอกเพิ่นไว้แล้วว่าผู้เจ้ามาก่อกวน อันพวก อันบ่แม่นผู้เจ้าแม่นล่ะ อันพวกขี้เหี้ยที่ก่อกวนครอบครัวข่อย มันก็สิโทรไปกลั่นแกล้ง
พวกเหี้ยนั่นแหละ ถ้ามันบ่เหี้ยมันบ่มาขนาดนี้ดอก มันเหี้ยคักๆ กูอยากฮู้ผัวสูบ่ฮู้จักบ่ สูสันดานหมาแบบนี้นะ บอกแต่ว่าผัวกูบ่บอกกู บักสูน่ะบ่ได้ให้ผัวสูบอกสันดานสูน่ะบอก มาหายืนด่าคนในฮอดเฮือนฮอดซานอีสัตว์ทั้งหลาย
เอาไปนอนกินข้าวอิ่มแล้วกัน น้องมะนาวก็กวน ขอโทษด้วยนะ โอ้ย ต้มไก่ก็แซ่บเลยพี่น้อง เอาเป็นว่าเรื่องที่ข่อยบอกมาคือว่า ข่อยสิบอกให้เอฟซีผู้เพิ่น บอกง่ายๆ ผู้เพิ่นยังเบิ่งครอบครัวผู้ข่อย ผู้เพิ่นยังบ่รู้เรื่องเนาะ ผู้เพิ่นยังฮักครอบครัวผู้ข่อยอยู่ว่าซั่นซะ แต่ซุมบ่ฮักก็บ่เป็นหยัง ข่อยอยากบอกให้ซุมที่เพิ่นฮักน่ะเข้าใจว่า ข่อยย้านคนมาก่อกวนข่อยแบบนี้น่ะ แบบโทรไปกวนเพิ่นบ่ว่าที่หน่วยงานหยัง ข่อยก็บอกเพิ่นไว้แล้วว่ามันสิมีคนมากลั่นแกล้งผู้ข่อย โทรมาใส่ร้ายโน่นนี่นั่นเด้อครับ บ่ว่าจะเป็น ตม. เป็นหน่วยงาน เป็นตำรวจ สภ. ในเมืองมุก ข่อยเอาเข้าไปหาเพิ่นหมดแล้ว บอกเพิ่นหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ว่าพวกบ่มักบ่ชอบแบบนี้น่ะมาก่อกวน โทรใส่ร้ายใส่ไฟ จนเพิ่นรู้ข่อยหมดแล้วในมุกดาหารกับน้องมนต์น่ะเนาะ ว่าข่อยบริสุทธิ์ใจ ข่อยก็เฮ็ดคลิปข่อยมาม้อยแมะแบบนี้แหละ ข่อยขี่รถไปหน้ามาหลังคือข่อยไปหาถ่ายคลิป เพิ่นอาจสิซ่อมเบิ่งผู้ข่อยมาสักระยะหนึ่งหมดอะ เพิ่นก็เบิ่งว่า เออ เขาก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างที่คนนั้นพูดเนาะ ถ้าค้ายาเสพติดบ่รอดปานนี้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าคลิปนี้ลาก่อน สวัสดีครับ